ตอนนี้
ครับ
Carnival ได้รับผลกระทบยังไงบ้างพี่
หลักๆเลยเนี่ยคือจริงๆเรามีช่องทางการขายเนี่ยทั้งหมด เจ็ด สาขา เราต้องปิดไปทั้งหมด หก สาขาเหลือแค่ หนึ่ง สาขาเท่านั้น
ตอนนั้นสถานการณ์เป็นไงพี่
จริงๆสถานการณ์ตั้งแต่ก่อนจะประกาศเนี่ยยอดขายก็ตกลงเยอะอยู่แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีคนเดินห้างอยู่แล้ว คือยอดก็ลงไปประมาณแบบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแต่พอประกาศปิดห้างเนี่ยคราวนี้ก็คือปิดปิดประตูไปเลยก็คือรายได้เราก็
อืม ครับ
หก ช่องทางก็หายไป
อืม
ทั้งหมด
แล้วไอ้วันที่ถูกสั่งปิดกะทันหันเนี่ยพี่ ในมุมของผู้ประกอบการเองมันกระทบยังไงบ้างพี่
ครับ มันกระทบแต่ว่าส่วนหนึ่งเราก็คาดการณ์กันไว้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็ต้องอาจจะต้องปิด เพราะทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะข่าวมันออกมาว่าโอเคเดี๋ยวอาจจะต้องชัตดาวน์กรุงเทพนะ มันมีข่าวกันมาตั้งแต่ สองสาม อาทิตย์อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เตรียมการไว้อยู่แล้วว่าถ้าต้องปิดร้านต้องทำไงอะไรเงี้ย
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าต้องมาวางแผนใหม่ทั้งหมดเลย จากที่ online เป็นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เราเนี่ย
ครับ
เราจะทำไงให้ online เนี่ยมันมันมันเลี้ยงบริษัทเราและเอาตัวรอดผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้
มาขายเซลล์สู้โควิดกันหน่อยฮะ
ตอนแรกต้องปรับตัวก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้สต็อกเราอยู่ที่หน้าร้านทั้งหมด เราก็ต้องระดมคนพนักงานที่อยู่ที่หน้าร้านทั้งหมดอ่ะ ของผมเองก็ระดมคนมาช่วยทางฝั่ง online เอาสินค้า add เข้าไปในเว็บไซต์ให้ได้เยอะที่สุด โฆษณาขาย ไลฟ์ขาย ไลฟ์ขายก็คือสาขาที่เราปิด อ่า อย่างเช่นสาขาเซ็นทรัลเวิลด์เราก็ให้พนักงานไปเพื่อไปไลฟ์ขายของที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ ก่อนหน้านี้เราอาจจะช่องทางในการซื้อของเราอาจจะเป็นทางเว็บอย่างเดียว ตอนนี้เราก็ไลฟ์ขายแล้วก็รับออเดอร์
ครับ
ใครสนใจก็โทรมาก็ได้หรือ inbox เข้ามาก็ได้ คือเราต้องรับทุกทางครับตอนนี้สำคัญที่สุดคือลดเลเวลของสต็อกหรือจำนวนของสต็อกเราให้ต่ำที่สุด
อืม
เพื่อเราจะได้สามารถมีเงินเพื่อไปจ่ายซัพพลายเออร์ได้ แล้วก็เราจะได้มีสภาพคล่องที่ดีในช่วงเวลาแบบนี้
อืม
ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันอีกกี่เดือนเราไม่รู้ว่ามันนานแค่ไหน
อืม
อันนี้ก็เป็นลดอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
อันดับแรกต้องสื่อสารให้ลูกค้าเข้าใจว่าการปิดหน้าร้านเพื่อความปลอดภัยของทุกคนของพนักงานของลูกค้าด้วย สองคืออ่าช็อป online อาจจะมีโปรโมชั่นว่าส่งฟรี คุณอาจจะกลัวเออมีค่าส่งมีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะผมส่งฟรีให้เลยอ่ะมีโปรโมชั่นแถมของให้ด้วย
อืม
มีแถมบางร้านแถมเจลล้างมือ
อืม
บางร้านแถมหน้ากากอะไรอย่างเงี้ยเพื่อช่วยยอด online แล้วก็ดึงคนที่ไม่เคยช็อป online ไม่ชอบช็อป online มามาช็อป online ให้ได้
อืม
สำหรับของผมเองอ่ะผมว่ามันมีโอกาสที่ผมหันกลับมาโฟกัสเรื่อง
อืม
online แบบจริงจังมากขึ้น คือก่อนหน้านี้เนี่ย online ก็เป็นช่องทางที่โตเร็วแหละ เราก็บอกว่าเราโฟกัสนั่นแหละ แต่ว่ามันมีอีกเป็นร้อยเป็นพันอย่างหน้าที่เราที่เราต้องทำ เราจะไปโฟกัสหน้าร้านว่าต้องทำยังไงอย่างเงี้ย online มันก็จะมีรูรั่วมีปัญหา แต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเรามาดู online จริงจัง เรามาอุดรอยรั่วต่างๆ มาแก้ปัญหาต่างๆ ที่ลูกค้าอาจจะ complain อันนี้เป็นโอกาสที่หนึ่ง online เราจะแข็งแรงขึ้น สองคือคนที่ก่อนหน้านี้สะดวกมาที่ร้านมากกว่า แล้วเขาไม่เคยมาช็อป online เราดึงให้เขามารู้จัก online ต่อไปเขาอาจจะช็อปทั้งสองทางก็ได้ ทั้งมาทั้งหน้าร้านทั้ง online แล้วก็เชื่อว่าหลังวิกฤตนี้เราจะได้ลูกค้า online เพิ่มมากขึ้น อาจจะดันสามารถดันให้ยอด online ของเราโตเพิ่มมากขึ้นก็ได้
ยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันจันทร์นะ
ครับผม
โอเคครับผม
ครับ
ครับสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ